สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะพาไปดูวิธีการทำไลน์แจ้งเตือนจากปฏิทินของเรานะคะ ให้ไปแจ้งเตือนที่ไลน์ส่วนตัวของเราในทุกๆเช้านะคะ เพื่อบางทีเราก็อาจจะเช็คตารางงานอย่างนี้ค่ะว่าแต่ละวันเรามีอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้นะคะเราจะให้ไปแจ้งเตือนพร้อมกับรายละเอียดที่เราใส่เข้าไปใน Calendar ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะ เมื่อเรามีปฏิทินอันนี้แล้วเสร็จแล้วเราก็สร้างกิจกรรมนะคะ ใส่กิจกรรมเข้าไปในแต่ละวันว่าเราจะทำอะไร เสร็จแล้วไปที่ตัว Google Drive ค่ะ แล้วก็เพิ่มบวกมาเลยนะคะ New ไปเลย เสร็จแล้ว More ก็เลือก Google Apps Script ค่ะ จากนั้นก็จะเปิดตัว Apps Script ขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็ Create Apps Script ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้มาแล้วนะคะ ฟังก์ชันที่มีอยู่แล้ว อันนี้ให้ลบออกไปเลย ให้เราไปใส่ฟังก์ชันอันนี้นะคะ ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้เดี๋ยวจะวางไว้ข้างล่างเมนนะคะ เดี๋ยวลองเอาไปใช้กันดู ทีนี้เราก็จะใส่ตัวสคริปต์นี้เข้าไป ใส่ฟังก์ชันนี้เข้าไป ซึ่งสำหรับตัวฟังก์ชันอันนี้นะคะ จะมี 2 จุดที่จะต้องแก้ไข ก็คือในส่วนของ Google Calendar ID แล้วก็ในส่วนที่เป็น Token Line นะคะ ตรงนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วไปตั้งชื่อก่อนนะคะ ด้านบนเราก็ตั้งชื่อเลยค่ะโอเค เสร็จแล้วก็ โอเคค่ะ เมื่อเราตั้งชื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปนำ ID Calendar ก็คือ ID ของปฏิทินเรามาใส่ในบรรทัดที่ 6 นะคะ ถ้า copy ฟังก์ชันอันนี้มาวางเลยจะอยู่ที่บรรทัดที่ 6 นะคะ ที่เป็น AAA ค่ะ ตรงนี้จะเป็น Google Calendar ID ให้เราเปิดไปที่ตัวปฏิทินอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มาที่จุด 3 จุดตรงนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เลือกเป็น Setting and Sharing นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วเราเลื่อนลงมาข้างล่างเลยค่ะ มันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ Integrate Calendar แล้วก็ Calendar ID อันนี้ให้เรา Copy ตรงนี้ไปเลย ถ้าใครที่ใช้ตัว Calendar ที่ผูกกับอีเมล ตรงนั้นก็ใส่เป็นอีเมลของเราไปได้เลยนะคะ อันนี้เราก็วางตัว Google Calendar ID เสร็จแล้วส่วนที่ 2 ที่เราจะไปแก้ไขนะคะ ก็เป็นตัวของ Line ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะไปออก Token Line Generate Token Line มาก่อน ซึ่งวิธีการนะคะ ให้เรา search ใน Google Search เลยค่ะว่า LINE Notify เสร็จแล้วเราก็คลิกเข้ามาเลย ก็จะพาเรามาที่หน้านี้นะคะ จากนั้นให้เราล็อกอินเข้าไปก่อนค่ะ ซึ่งขั้นตอนการล็อกอินนะคะ ก็จะมี 2 รูปแบบก็คือเป็นการใส่อีเมลเข้าไป แล้วก็ การสแกน QR code นะคะ เมื่อเราเข้าสู่ระบบนะคะของ จะมาที่หน้านี้เนาะ พอมาที่หน้านี้แล้วให้เรามาที่มุมบนขวามือตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเป็น My Page ค่ะ ทีนี้เลื่อนลงมาข้างล่างเลย ตรงนี้นะคะ generate token ให้เราคลิกไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราตั้งชื่อก่อนนะคะ เมื่อเราตั้งชื่อเสร็จแล้วเราก็มาเลือกที่เป็นส่วนตัว ถ้าเราจะให้ไปแจ้งเตือนที่ LINE ส่วนตัว เราก็เลือก เป็น LINE ส่วนตัวของเรานะคะ หรือว่าถ้าใครจะให้ไปแจ้งเตือนใน LINE กลุ่ม เราก็เลือกกลุ่มที่เราต้องการจะให้ตัว LINE Notify อันนี้ตัว Calendar อันนี้ไปแจ้งเตือนได้เลย เสร็จแล้วก็ generate token ค่ะ เราก็จะได้โทเค็นอันนี้มาเนาะ จากนั้นเราก็ copy นะคะ กลับไปที่ตัว สคริปต์เราอีกรอบนึง ลงมาที่บรรทัดที่ 64 อะค่ะ ตรงนี้จะเป็นตัว xxx ให้เราวางตัว token Line ไปเลยนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ก็หลักๆก็จะมี 2 ส่วนที่เราจะต้องแก้ไขนะคะ เสร็จแล้วเราก็ บันทึกไว้ เสร็จแล้วเราลองรันดูนะคะ กดรันข้างๆนี้ เรามาดูกันว่าจะติดปัญหาอะไรไหม ทีนี้เราก็จะอนุญาตให้สิทธิ์นะคะ รีวิวสิทธิ์ เราก็เลือกเป็นอีเมลของเรา จากนั้นมาที่ Advanced นะคะ แล้วก็ go to LINE Notify ตรงนี้เลย มาตรงนี้เราก็อนุญาตค่ะ โอเค เราจะเห็นว่าตอนนี้นะคะตัว LINE ของเราที่เป็น LINE Notify ค่ะ จะมาแจ้งเตือนใน LINE ส่วนตัวเรา ก็จะมีรายละเอียดแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เมื่อฟังก์ชันตรงนี้ของเราสมบูรณ์แล้วนะคะ ทีนี้เราจะไปตั้งค่าว่า เราจะให้แจ้งเตือนอันนี้เข้ามาใน LINE ของเราในทุกวันหรือว่าในช่วงเวลาไหน เรามาที่ตรงนี้นะคะ แท็บเมนูทางด้านซ้ายมือค่ะ มาเลือกที่ Trigger ค่ะ แล้วก็คลิกไปเลยนะคะ เสร็จแล้วพอมาที่หน้านี้แล้วให้เราลงมา Add Trigger ตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้มา ที่หน้านี้แล้ว ตรงนี้เราก็จะเป็นอันนี้ไปเลยนะคะ ก็ส่วนตรงนี้ไม่ได้ติดอะไร เสร็จแล้วเรามาที่ ในส่วนของ เวลานะคะ อันนี้เราก็จะเลือกเป็นวันนะคะ เราก็เลือกเป็น day ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วข้างล่างเขาก็จะถามว่าเราจะให้แจ้งเตือนในช่วงเวลาไหน อันนี้ก็จะให้แจ้งเตือนในช่วงของตีห้ถึง6โมงเช้านะคะ เราก็เลือกตามนี้ได้เลย อันนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น Daily All เลย ก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เซฟเลยค่ะ โอเค เรียบร้อย เพียงแค่นี้เราก็จะได้ตัว LINE แจ้งเตือนในทุกๆเช้านะคะ ในช่วงเวลาที่เรากำหนดไปเมื่อสักครู่นี้เขาก็จะส่งแจ้งเตือนจากตัวปฏิทินเข้าไปที่ LINE ส่วนตัวของเรานะคะ ค่ะ ก็ลองนำไปปรับใช้กับงานของแต่ละท่านดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ